คลิปวันนี้เราจะมากินขนมตามสี ซึ่งแน่นอนว่าก็คือสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงิน ขอใช้ 2 โทนสีนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ มีขนมใหม่ๆที่พี่ซื้อมาจากในเซเว่นและก็ขนมแปลกๆจากช่องทางออนไลน์ แต่ก่อนที่จะไปดูเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตาม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากขนมเซเว่นกันก่อนเลย และอย่างแรก นี่มันขนมผีสิงหรือเปล่า Ice Blaster Candy สิ่งนี้ซื้อมาจากในเซเว่น และพี่ก็ไม่ได้มีสีเดียวด้วย นี่พี่มีสีแดงด้วย ใครอยากดูสีแดงคอมเมนต์กันไว้ก่อนเลยนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้เราจะเปิดสีฟ้า ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ให้ดูรอบๆก่อน แกะเลยนะ จะมีผีโผล่มาหรือเปล่านี่เขามีคำเตือนด้วยนะนี่เหมาะสำหรับน้องๆที่อายุเกิน 3 ปีนะครับ เอาแล้วนะทุกคน มันคือ โอ้ มันคือลูกอม มีลูกอมหลายสี ที่ด้านข้างเขาก็เขียนไว้ นี่คือโคลา เป็นเม็ดสีขาว ขนมด้านในไม่ใช่สีฟ้านะครับ กินเลย โคลา นี่เป็นระดับความเย็น ส่วนสีแดงตรงนี้เขาเขียนว่า burn มันน่าจะเป็นแบบเผ็ดร้อนหรือเปล่า แต่อันนี้เรามาในธีม อมเปรี้ยวมาก ยังมีอีก 3 รสนะครับเพื่อนๆ พี่จะกินทีเดียวเลย orange เฮ้ย เป็นเม็ดสีขาวเหมือนกันหมดเลย อันนี้คือเชอร์รี่ อุ้ย นี่ก็ขาวอ่ะ อันนี้ก็ต้องขาวเหมือนกัน ซื้อไปกินกับเพื่อนนะ แล้วแกะเอาไว้ก่อน กลายเป็นลูกอมซุ่มรสชาติ ลองเลยนะ เปรี้ยวมาก มีใครเคยกินลูกอมเปรี้ยวขนมยุค 90 ป่ะ เปรี้ยวระดับนั้นเลยส่วนกระป๋องก็เอาไว้เก็บของได้ด้วยมาดูเยลลี่ลูกโลกกันต่อ เป็นเยลลี่ที่ซื้อมาจากในเซเว่นนะ แล้วก็อันนี้สั่งมาจากทางออนไลน์ ซึ่งอันนี้เขียนว่าเป็นทอรี่นะ ส่วนอันนี้เป็นเยลลี่กาแล็กซี่ราโอเคโอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนเลย อันนี้นี่ซื้อมาจากในเซเว่นนะ ห่อเป็นสีม่วงนะเพื่อนๆ แต่ว่าลูกโลกด้านในนี่ออกเป็นสีฟ้านะนี่สีฟ้า ส่วนนี้ก็ออกสีน้ำเงินนะ เพื่อนๆชอบอันไหนมากกว่ากัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกินจากอันนี้ก่อน อันนี้ถ้าจำไม่ผิดพี่สั่งมาจากทางออนไลน์เลยนะ เป็นไงแกะพร้อมกันเลยดีกว่า นี่อันหนึ่ง เราก็จะได้ลูกโลก2อันนี่ดูดิ สีมันมีความต่างกันอยู่นะเนี่ยเราเริ่มเลยนะ อันนี้ไส้ไม่เปรี้ยว อันนี้ก็ไม่เปรี้ยว เป็นไส้สตรอเบอรี่นะเพื่อนๆ รสชาติคล้ายๆกัน หนุบหนับมาก มาถึงอันนี้อีกหนึ่งไฮไลท์ เป็นภูเขาหิมะ ซื้อมาจากในเซเว่นนะ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่รีวิวสีแดงไป รอบนี้มาถึงคิวของสีฟ้า นี่เขามีวิธีการทำให้นะ เราต้องอ่านก่อน นี่คือวัตถุดิบที่เราได้มา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นภูเขาหิมะ นี่ก็เป็นสีฟ้า นี่น่าจะเป็นผงปอกแป๊กนะ และก็ได้มีดกับส้อมมา เริ่มแรกนะ เราจะเทเยลลี่ออกมาจากถ้วย เราจะต้องระวังน้ำพุ่งด้วยนะเพื่อนๆโอ้ เราจะได้ภูเขาหิมะแล้ว ออกเสียงให้ชัดนะ ภูเขาหิมะ นี่ โอ้ยหนาวโอ้ยหนาว อันนี้คือแยมนะเพื่อนๆ เอาละเราจะเทแล้วนะเพื่อนๆ ว้าว กลายเป็นภูเขาฟ้าไปแล้วเนี่ย และเราจะตามด้วย popping candy นะเพื่อนๆ เราจะใส่ทั้งสองซองเลย ได้ยินเสียงไหม ใส่ไปเลย popping candy ดูความดื้อดิ ดื้อมาก <laughs> และอันนี้คือน้ำเชื่อมนะเพื่อนๆ เราก็จะราดน้ำเชื่อมไปอีกนะ ก็ตอนนี้ก็หกเปื้อนไปหมดแล้วนะ <laughs> โอ้ มีความเป็นฟองนะครับผม นี่นะครับก็คือภูเขาไฟหิมะนะเพื่อนๆ ดูดิ เป็นฟองๆด้วยนะ ถึงเวลาที่เราจะกิน เราจะผ่าครึ่งไปเลย นี่นะ เราก็จะจิ้มไปเลย ตอนนี้ภูเขาไฟหิมะกำลังแบบปะทุปอกแป๊กปอกแป๊กเลย <laughs> เอาแล้วนะ อร่อย มันก็จะเป็นแบบ DIY นะ แล้วก็รสชาติบลูเบอร์รี่นะเพื่อนๆ มาดูขนมแปลกๆกันบ้าง นี่สั่งมาจากออนไลน์ ดูสิเพื่อนๆ เป็นแบบปลากระป๋องหรือเปล่า เปิดเป็นแบบปลากระป๋อง Super Candy เปิดเลยนะ แล้วไง งัดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห งัดอย่างนี้เลย เป็นลูกอมข้างใน ได้ลูกอมมา2แบบนะ นี่นะเพื่อนๆ เราลองเลย เป็นลูกอมเขาหนึบ และเราเล่นแบบนี้ได้ด้วย อันนี้ใส่ลูกอมไปแล้ว เราจะมาเสี่ยงเซียมซีลูกอมว่าจะได้สีอะไร เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันเข้ามาก่อนเลยนะ ว่าจะได้สีอะไร สีอะไร สีอะไร ออกมา ออกมาหนึ่งสี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้สีเหลือง ได้สีเหลือง มีใครทายสีเหลืองไหม แล้วมันมีขนมแปลกๆอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆ นี่เลย เจอมาจากในออนไลน์ มันคือขนมจิ้มจุ่ม เฮ้ย นี่จิ้มจุ่มจริงๆ เห็นไหม มาดูกันนะว่าข้างในจะเป็นจิ้มจุ่มจริงๆหรือเปล่า 1 2 เฮ้ย จิ้มจุ่ม หม้อจิ้มจุ่ม <laughs> มันคือหม้อจิ้มจุ่มเหรอ ไม่ใช่ขนม อันนี้กินไม่ได้ หรือว่ากินได้วะ ไม่ใช่ของกิน นี่มันคล้ายๆกับเครื่องปั้นดินเผาอะเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเป็นเตานะเพื่อนๆ เตาแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีหม้อจิ้มจุ่มนะ ซึ่งเขาไม่ได้ให้มา คงต้องไปหาซื้อหม้อจิ้มจุ่มกันเอง ราคา 5 บาทนะเพื่อนๆ มันกินไม่ได้ มาดูอีกหนึ่งอย่างเลยละกัน นี่ขนมเซเว่น อันนี้กินได้จ้า ดูเลย นี่คือเยลลี่ขวดนม ด้านบนเป็นสีชมพูนะ แต่ว่าด้านล่างเป็นสีฟ้า เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ ด้านล่างเป็นสีขาว ดูไว้ก่อน อันนี้คือสีฟ้านะ เดี๋ยวเปิดออกมามันคือสีขาว นี่ ว้าวขวดนม ส่วนขวดเป็นสีขาวและอันนี้เป็นสีชมพูนะ ไม่ใช่สีฟ้า ก็หยวนหยวนๆละกันนะ เพราะว่าด้านนอกมันเป็นสีฟ้าเนี่ย ลองไงนะ ดู <laughs> มีใครยังติดขวดนมอยู่หรือเปล่า <laughs> ก็จะเป็นเยลลี่กลิ่นสตรอเบอรี่นะ เลย ดูด้านในสิเห็นไหม เยลลี่หนึบหนับมาก สีฟ้าอันต่อไป นี่จ้าเป็นไอติมเมอแรง จริง ๆ แล้วไม่ได้มีสีเดียวนะ พี่มีอีกหลายสีนะเพื่อนๆซึ่งตอนนี้มันเหลืออีก 3 สีละเหลือสีฟ้าไว้เพราะจะมากินคลิปนี้ ดูดิ สีมันสวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆดูดิดูดิน่ากินไหม อือหืออือหือ อร่อย ไม่เพียงเท่านี้เรายังมีไอติมอีก นี่เป็นเวเฟอร์โคนนะเพื่อนๆ DIY My Ice Cream กล่องเป็นสีฟ้า แต่เนื้อไอศครีมด้านในอาจจะไม่ใช่สีฟ้าก็ได้ ดูเลยนะ ทือเป็นช็อกโกแลต และก็นี่มีเป็นสติกเกอร์น้องหมาด้วยเห็นไหมเพื่อนๆดูเลย ซึ่งโคนก็ไม่น่าใช่สีฟ้าอยู่ละนี่ ขนมด้านในไม่ใช่สีฟ้านะ อันนี้มี 2 โคน ส่วนอันนี้เป็นช็อกโกแลตนมนะเพื่อนๆ น่าจะออกมาเป็นแบบนี้เลย ที่กล่องเป็นสีฟ้านะ ก็หยวนๆนะหยวนๆโอ้ อันต่อมาเป็น bubble gum นะเพื่อนๆ มันออกเป็นสีเขียวฟ้าๆนะ นี่นะ ลองดูด้านในเป็นแบบนี้ มันออกเป็นสีเขียวน้ำทะเลนะเพื่อนๆ ซึ่งอันนี้พี่ก็สั่งมาจากทางออนไลน์นะ เราก็จะได้หลอดมา 2 อัน เผื่อน้องๆ บางคนยังไม่เคยลองนะ มันต้องคนๆแบบนี้ก่อน คนๆๆๆๆพอเราคนได้ที่เราก็จะเป่าได้ แต่พี่เป่าได้ลูกนิดเดียวอ่ะ เป่าได้ประมาณนี้ feel คล้ายๆกับน้ำเชื่อมอ่ะ บลูเบอรี่เด้และอีกหนึ่งอย่างนี่คือตะกร้าอะไรขนมหรือของเล่น นี่นะให้ดูก่อนให้ดูก่อนนี่เป็นแบบนี้ เราจะมีตะกร้าจิ๋วเอาไว้สำหรับปิกนิกซื้อมาจากออนไลน์จ้ะอันนี้ดูเลย นี่เลยนะใครสายปิกนิก camping นี่นี่เป็นไง หรือว่ามันคือตะกร้าจ่ายตลาดของแม่เฮ้ยเธอเดี๋ยวเราไปตลาดก่อนนะ นี่น่ารักอะเรามาดูด้านในกันเลยว่ามีอะไรดูเลยนะ ด้านในเป็นขนมลูกอมแบบนี้นะ เป็นเม็ดจิ๋วและก็หมดแล้ว ส่วนของเล่นก็คืออันนี้นี่แหละ มันคือของเล่น แต่จริงๆพี่ว่าเฮ้ยมันเอาไว้ใส่ของแบบน่ารักน่ารักได้นะเนี่ยดูสินี่มันเปิดได้ทั้งสองด้านเลยนะเนี่ยสองด้านเลย เอาไว้ใส่พวกปากกายางลบเนี่ยปักได้เนี่ยไปเรียนอ่ะคุณครูวันนี้หนูพกกล่องดินสอมาใหม่ <laughs> และนี่ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้อยากให้พี่ทีเท่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ